ខ្លាចបាត់អានោះปั๊บ គីឡាមិនដើ គីว่าរឿងអារឿងតាងបាត់ មាសបាត់នេះប្រចាំលើ
ប្រឈុតเลย
អូ
ណៃនៅเดี๋ยวของ
ណែគីនឹងអុយកូន កូនក្រមុំខ្មាតទៅនូផងណោ ក៏អូ ទូផងនេះ គីចង់អុយគ្នាកូនក្រមុំខ្មាតទៅនូផងទេ ទេ ลุง ខ្មាតវាហើយ ถึงណាខ្ញុំអុយទូទេ គេចង់អុយតែកូនខ្មាតមីកាហ្វឺនហើយទៅនូផងណោ
អានេះបាទ
ណែក៏ខាត់កូនក្រមុំខ្មាតទៅនូផងប៉ាប់ ពោលតែរឿងខ្មាតអុយ កូនក្រមុំខ្មាតស្ដាប់ រឿងម៉ែរឿងឪនេះ មើលតែในทางที่ลบนะ យើងតែអាយាយតែរឿងមិនជា ហ្វឺនវាមិនចង់នូ ម៉ែគីគិតថា ហ្វឺនធន់เอา <laughs> ហ្វឺនធន់เอา ย่าโรคว่า แต่យាយខ្មាតชอบមីកាហ្វឺន ชอบកូនស្រី
ធន់เอา
ធន់เอา តែមីកាហ្វឺនវាមិនชอบទេ ជាអាស៊ីផង អាស៊ីផង ផងសុទ្ធចិត្តទេ អាស៊ី អាស៊ីវាកែអី <laughs> ខ្មាតទៅអាស៊ី មិនបាបទេ អូ វាមានហេតុផលណ មកនេះនឹងស៊ូនឹងគិតตลอดនេះ អូ ខ្មាត អីលើ អានេះរឿងល្អៀតនេះ ក៏ต้องទិញស៊ីណាลุง ស្រែแล้วក៏ពេកពេកលក់មក ណែទិញស្រូវគេស៊ី អូ ទុរេឡាស៊ី តែស៊ីបាយរឹងទៀត អូ เดี๋ยวอันนี้ปูเลียนะ แม่ស្រែแล้วក៏ពេកពេក មិនទុស៊ីផង យอม โยสตางค์ไปទិញនេះ เท่านี้มันละเอียด โอ้ ละเอียดเหรอ ละเอียดไม่ได้ลุง โอ้ มาเธอស្រែអុយ มันเกยបានស្រូវស៊ីเลย เปรอแต่ខ្មាត พอเองอยู่ปั๊บ យកតែអាស៊ីតស៊ីតណា អី ដេចម៉ែអូគី អេ នេះអុយគីក៏ថងថងនោះ អានេះអុយខៃតមាត់ ហ៎ เราเอาไปตกอ้อ <laughs> ลุง อันนี้คือนิสัยยายไลนั่นนี่นะลุง แต่มาเด้ง <laughs> យាយ อ๋อ นี่ស្ដាប់រឿងនេះហើយ រឿងម៉ែខ្មាតនេះ មកលនឹមនេះរៀនតួឲ្យសម្ផស្សម៉ែខ្មាតនេះហើយ នឹងអកខ្មាតមិនយាយស្ដាប់រឿងเล่า គីฟัง อยากฟังเรื่องเล่าแม่ครูเนี่ย គីโมปั๊บแก อี ไม่เหมือนอย่างที่พูดเลยกีตา <laughs> โอ้ ยายไล ยายเจียนะเตลุงเต เคยรับปั๊บ โอ้ ยายเจีย ยายปรัว ก็មានจิตวิทยาสูงนะ គីទូផតទូអានេះមួយយ៉ាង អានោះនងគីនយាយព្រួសណា พอតែគីទូปั๊บ โอ้ เนี่ยมาเรื่องเลย ด้วยนิสัยវ៉ាត់ដេញ នេះឌីនចង់ទូទីតើ เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมพ่อครู วันนี้ไม่เห็นพ่อครู เอาวันหลังก่อนดีกว่า ครับ เดี๋ยวมาอีกไหม มา มา กี่แท้ <laughs> มันនឹងសនทักษะชีวิตเวียออยเวนู่นน้องสังคมบ้านนะช่วงนี้นะลุงกะเธอโครงการกับผลงานตุเลยน้องสอนเนี่ยอัดวิดีโอเรื่องใหญ่สอนตุแล้วก็เผยแพร่เลยเผยแพร่จอ YouTube จอเฟซเลยในมือระบบวิธีคิดของแองมีหนังตรอด้วยถ้าสอนในดีนะโอ้ยมือตูตบปัดหนังถือคุณแบบนามือแบบนางอยู่ตัวอย่างไว้มือสอนอ้อยนู่นน้องสังคมก็มือทมมีคุณภาพได้อ้อยได้ครูเวียจอยต้องเธอได้ครูจอยครูขึ้นยังนาเวียต้องเด้งตามครูจอยโน
គ្រូធ្វើយ៉ាងណាវាក៏គ្រូគឺសនអញ
ด้วย
មិនចាស់
เองก็เธอก็ครูมีคุณภาพตัวเลยโอ้ยโอ้นี่ก็กดเสื้อครูยายนี่สุดยอดต้องแบบเจ้าลุง <laughs> เป็นนะลุง
ក៏ដេញ
เพราะมากดเสื้อเข้ามาไม่แต่มือยอมรับเนอะ
វាមិនចូលទេ
ด้วยเองภูมิใจ
វាបាន វិឆា
ผลงานกดเสื้อเองเนาะ
វាបាន វិឆាទូធំទូវានិយាយដល់ឯង
เธอ หน่วย
អូក៏រៀនក៏គ្រូសន
นี่คือมันยกตัวอย่างกองประสบความสำเร็จกองเกิดมอกองเกิดวิศวะเจ้มอยไปสดับนะครับนี่คือนี่คุณเสื้อเคยดีของครูอะไรเก่งๆปั๊บมีลักษณะนิสัยเจียมันยกตัวอย่างมามือเลยอันนามันสนอมต้องปรับไอ้นี่ลุง
នេះ
เปิ้นสอนเวียกี้จ้อยเวียมีวิชาแต่ไอ้ตุคุยความเนี่ยโอ้ยเนี่ยโอ้ยวิกฤตตามนะอาจจะเมียนรูปโอ้ยเอาเวียมือ
ตอนนั้นที่อัดเด็กเป็ดธรรมโรเคยเด็กเป็ดเจริญแล้วจะมีเพลง
មានភ្លើង ទេមាត់មានភ្លើង
វាបាត់វាសេណាអូមើលឃើញដេកពេទ្យទីនោះច្រើនយ៉ាធំមើលដេកពេទ្យគ្រូឃើញតិចណាស់
<laughs> ឃើញតិចណាស់
លឹក
មាន
ចិត្តមិនចេះ មួយ
ទៅ เอาคันเช็ดแช่เวียกี้กินโยตุด้วยลุงមានด้วยอันนี้คือความคิดขมาดนะอะไรว่าเจียกินโยตุถ้วยเราตะโคยตุให้ดอโอ้บรรยากาศเจียแต่เมียนตื้อลุงนี่
អឺ
ลีมัวเริ่มเชื่อแล้วเริ่มสวีทเฮ้ยสู้ยอมตามกาแฟตุสุจำเพลงนี่ลุงมาทาไปต้องรั่ว
វាចង់ភ្លី
ไปต้องเพลงด้วยไปต้องรั่วพอรั่วปั๊บเสร็จทมลื่นเลย
បើ បាទបើដេញមកថ្ងៃណាវាចង់ ភ្លី
แต่โมมานองได้ปีติดโมมานองติดนี่บ้าเลยนี่ลุงเจอีน้องเริ่มเมตื้อมาสูบหมดเลย แต่ก็ละออเลย เตรียมเฮยนี่อาจที่มาเธออารองโยสมาใจนี่เตรียมรับตามกาแฟนี่แบบนี้
ស្មាននឹង
ฮะ
ធ្វើដែលលោកគ្រូអីហើយមានទូបហើយ ដាំត្រាប់អង្គ
แกนี้กองตะพดกี่ถ่าย ได้ก็
គី
ก็ได้เราก็เป้ข้างลือหนูพลือกระทมไม่ยอมเธอโอ้ย เฮียเอ้ยกูกี่ถ่ายเพื่อนเอ้ยกู กี่ถ่ายเบอ
ធ្វើ បែបធ្វើវិឆាគ្រូហើយ
ก็โอ้ปูจะมาแล้วก็เป้จะมาโอ้ยบ้านติ้งโอ้ย จะโอ้ยก็เธอคือตัว พันเดิมเธอนี่ก็เป้ก็เป้นี่
គិតហើយ គិតហើយ
ฮะ เจียนี่ว่าถ้าโอ้ยเกิดแบบยางลุงเลย เสียไปบ้านแน่ลุงกับบ้านมวยเนี่ยปั๊บบ้านจีรถมุมพาสกูเว้ย โบดำลวดำโอ้ยปั๊บตู้มีระบาตู้ ตู้เตียตู้ลวบาสตางยิงตู้แต่คุณตะตีเนาะมีนะ
មាន
<laughs> มันก็เธอคลาเจียมเจียงมาอาจจะเปลลุงเธออ้อยตู้ลุง
នូបៀត
กัดง่ายตะบาด
នូបៀត
รับชูลบาด
ដាំមកតាមភ្លឺនោះឲ្យគេក្រេភ្លឺឲ្យទៀបដេកទៀត
เตียบบาดูไปกระดับได้ขมานลุงอันนี้กี่เฮาโคกหนองนา แต่แบบไปตุ้ยกันเลยโคกหนองนามินิตัวไปตุ้ย
ទូបឯមានហើយ
เห็นแต่ดำอาณากระป่วยก็ดำเดิมชื่อตัวกระดับอาณาชื้น ก็ชอบดำอ่ะเดิมชื่อชอบความชื้นเนาะ แดงตามดับเคยได้เธอควัดเธอมือนี่ มันเคยเดิมสเน่ก็ดำตัว ดำปั๊บไปคลุมหัวเนี่ยปั๊บเมาเมียนติดปานซีติดไว้ <laughs> เจียร้อยลุง ความมันลุงมันดำมวยเต้ แล้วปีใบแล้ว <laughs> สเก็ตด้วย อันนี้เป็นดะสเน่นั่นนี่นะตามอันนี้ตามกาแฟตามบานชื้น จะมีวิเลียดะ
ធ្វើដែលគ្រូឯង
โอ้ยกึดเกิดไว้ก็เธอก็ให้ลุงกึดทำไปเกิดตุบาไปก็เธอเลย แต่กึดเกิดตุบามาเธอถวยเธอตุโคยังมายางหน่อยลุง
មានដាំប្រាប់អង្គមកតាមភ្លឺ
กูทองลายกบูจุกมานกี่ทางดอกเจียละ แต่มันปลัวลุงปลัวตู้อพลิกอย่างนุ่งรถเนี่ยปลัวคะแนนเนี่ยอาบอนแถวแรกมันปลัวดำเชือกันยังเลย นี่ตัวเรื่อง เดิมซักอ่ะ อีโรงเรียนอ้อยในเรียนเรื่องอ้อยปั๊บหมูปั๊บปลัวตุเลย แม่พอเกิดดอกก็ ดะทองดะทองเลยลวกบ้านนะลุง ไม่สักนะ มาทาเจียนะไป ทมลือนะ
មើលនេះ
รับឆ្នាំនេះមកបានទៀไม่สักเลยลุงจื้อ เอ็งดำแบบห่างๆแบบแจ้ปั๊บตามจรุงปั๊บทมลืน เคยโรงเรียนมาดูทมเนี่ยก็มาชอบจัดเลย นี่เธอตุเนี่ย นี่หนังตัวตุดำติด
គាត់ពនុមានតែគ្រូគីជីល
ว่านี่ធ្វើការឯងស្រួលតើ ប៉ិនឯងรับผิดชอบปั๊บ ឯងភ្លើនក្នុងធម្មជាតិ ធ្វើปุ๊บมันក៏មិននឿយ ធ្វើបានตลอด แต่รู้แต่វេលា បាត់វេលានេះហើយ มันไសបាត់វេលានេះហើយ มาแต่บางทีก็ 2 โมง บางที 2 โมงជាងណោះลุง បាននឹងទួលផ្ទះ ដល់โรงเรียนก็ 2 โมงកន្លះ บางทีบ่ายโมง แต่ว่าមានរាថាទេ บอกมานี่สอนจิกี้ตึงมัดโรงเรียนនោះ ตัวมันก็สอนในเรียน แล้วอย่างเงี้ยเนาะ อากองรู้ สอน ตูពីព្រឹកមែន តែមិនយอมสอน คุยแต่ความเนี่ย ថ្ងៃត្រង់ក៏คุยความเนี่ย ตูเลยមិនยอม โอ้ ความละมันไส้เนี่ย ในเรียนก็โง่ แม้แต่มันจองความละมันจองสอนนะ โอ้ มันคุ้มค่าลุงจูเลยลุง เบอร์โทรทัศน์ออนในเรียนมือ โอ้ ก็กูแบบหน้าแต่เบอร์โทรทัศน์ออนในเรียนมือ มาแล้วถ้า อี ใครก็เป็นครูโรงเรียนนี้ได้ แค่เปิดโทรทัศน์ เปิดโทรทัศน์เป็นก็เป็นครูได้แล้ว <laughs> วัดปรับ ในเรียน มันใส่จอย ก็ทีนี้เขาก็มาสอน ป.6 ด้วย ก็มาปรับ ครูคือเปิดโทรทัศน์เต้
มันใส่
โอ้ ดูทุกคนเอา <laughs> นะ กี้ อันนี้กี้สอน ป.5 เต้ รุ่นไหนมาสอน ป.6 เนี่ย โอ้ อันนี้เก่งปั๊บดูបានទី 4 ទី 5 อันนี้มันเก่งดูបានទី 1 มาแล้วมันใส่ไปกี้ตัดเกรดแบบนา กิล โอ้ย กิล อ๋อ นี่ធ្វើคะแนนตีต่อ อะไรធ្វើคะแนนนู่นបានទី 1 <laughs> หัวแต่จักเสย แต่ก็มาดิ เบอร์คะแนนนี้ เบอร์แบบอ้อยไปรวมคะแนนเลย บางที 500-600 คะแนนเนาะ สอบเก็บคะแนนตัวเรื่อยๆ ปั๊บ อ้าว เธอรวมคะแนนทั้งหมดให้ครูได้เท่าไหร่ เดี๋ยวครูจะไปตัดเกรด เดี๋ยวเด้งเลย ถ้าอาราหนึ่งมัน คะแนนច្រើន ไม่បានទី 1 หน่อย คือបានเกรด 4 ទៅហើយ អាណាងូក៏បានเกรด 1